ติดกล้องวงจรปิดด้วยดีไหมครับ
ไม่ช่วยไม่ช่วยครับเราได้เห็นอย่างเดียวนี่ไอเนี่ยเคสเคสที่เนี่ยแค่เป็นหลักฐานว่าหมาเราวิ่งไปตรงไหนเฉยๆ อุทาหรณ์เตือนใจคนเลี้ยงน้องหมาสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางเราก็ได้รับข่าวการจากไปของน้องพลอยสุนัขที่เคยมาฝึกกับเรานะครับเป็นน้องสายพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดเป็นน้องผู้หญิงเจ้าของนะครับก็ได้ทักเข้ามานะครับแล้วก็มาแจ้งข่าวว่าน้องเนี่ยได้ จากไปนะครับด้วยการเกิดอุบัติเหตุโดยที่ถูกเนี่ยรถชนทางเราก็ได้แสดงความเสียใจพอได้พูดคุยซักถามกันเสร็จเจ้าของเนี่ยก็ได้ให้สาเหตุที่น้องไปเจออุบัติเหตุก็ต้องขอบคุณทางเจ้าของนะครับอนุญาตให้ทางโรงเรียนเนี่ยสามารถเคสของน้องพลอยเนี่ยมามาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับคนเลี้ยงน้องหมามีแผนระวังป้องกันเราคิดว่าน้องทำไม่ได้เขาอาจจะทำได้มากกว่าสิ่งที่เราคิดด้วยน้องเนี่ยอยู่ในบ้านบ้านที่ไม่ใช่เป็นบ้านของน้องพลอยเองก็คือเอาไปฝากบ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังเนี้ยก็มีความสนิทสนมแต่ด้วยสุนัขตัวนั้นเนี่ยเขาชอบเปิดประตูเองได้พอเปิดประตูเองได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าของอาจจะล็อกประตูบ้านไว้เขาเป็นสุนัขที่เป็นสายพันธุ์ฉลาดนะครับพอเขาเห็นหรือว่าจดจำเนี่ยเวลาการเปิดหรือว่าใส่กรหรือว่าคล้องประตูของเราเนี่ยเราคิดว่าเปิดได้ยากเลยล่ะแต่พอสุนัขเห็นเนี่ยเขาจะมีความสามารถเนี่ยในการดันหรือว่าในการเปิดเนี่ยดูจากพฤติกรรมของของเราอะครับที่เราทำอยู่เป็นประจำประจำแล้วซึ่งก็จะออกมาข้างนอกบ่อยนะครับพอสุนัขเคยทำได้ก็จะออกมาอยู่เรื่อยๆแต่ด้วยสุนัขที่เขาไม่คุ้นเคยอย่างน้องพลอยเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้โดยตลอดเวลาไม่ใช่บ้านของเขาพอสุนัขได้ออกได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะคิดอย่างเดียวคือกลับบ้านก็จะไปเกิดอุบัติเหตุก็โดนรถชนก็ทำให้น้องพลอยก็คือเสียชีวิตสิ่งที่เราอยากจะเตือนแนะนำวิธีการไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกก็อาจจะต้องระวังป้องกันอย่างเช่นการล็อกประตูใช้กุญแจล็อกหรือจะใช้ snap link ที่สุนัขเนี่ยสามารถเปิดได้ยากอย่าไปคิดว่าสุนัขไม่สามารถออกหรอกหรือว่ารั้วบ้านที่เป็นประตูรั้วที่เตี้ยๆสุนัขก็บางตัวก็สามารถปีนออกได้เหมือนกันสิ่งพวกนี้เราควรระวังไม่ควรที่จะมองข้ามไอ้จุดเล็กๆทุกคนไม่อยากให้เกิดนะครับว่าอุบัติเหตุแบบนี้หรือว่าไม่มีใครตั้งใจแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เคสแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเราไม่อยู่บ้านเราก็ให้เขาอยู่ในห้องนะครับมันก็จะมีความปลอดภัยแล้วก็มีความต้องไปเจอสิ่งเร้าหรือสิ่งกระตุ้นเช่นรถผ่านมาผ่านไปหรือมองแต่ทางเพื่อรอเจ้าของกลับหรือว่าคนมารับนะครับมันก็จะทำให้สุนัขเนี่ยลดความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะหลุดหรือว่าออกจากบ้านหลังนั้นไปอย่างเงี้ยครับ